สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวแม่จะพามาเบิ่งอันนี้นะคะ เฮ็ดห้างอันเฮ็ดห้างแตงแล้วค่ะ พี่น้อง ทำแบบอันนี้จ้ะ <laughs> เอาลวดมาเฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะ ต้นแตงกวาหาต้นเนาะเฮ็ดห้างเบิ่งพี่น้อง มันใหญ่เราก็เลยลองดูสี ลองดูสีห้าต้นเนี่ย มันจะได้กินลูกหรือเปล่า ถ้าได้กินลูกอะ เตรียมตัวปลูกใหม่ค่ะ พี่น้อง รอดูถือว่าทดลองเนาะพี่น้องเนาะถือเราทดลองค่ะ ถือว่าเราทดลองดูจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ นี่จ้า <laughs> หาต้นนี่ หาต้นนี่เบิ่งดูว่าจะได้กินหน่วยบ่ถ้าได้กินหน่วยก็โอเค เห็นบ่พี่น้อง เอาลวดมาเฮ็ดใส่ค่ะ ขึงใส่ <laughs> รอลุ้นอยู่แม่รอลุ้นอยู่พี่น้องว่าแม่จะได้กินบ่ค่ะ พี่น้องจ๋า เบิ่งต้นมะฮุงค่ะ อันนี้ส้นใบหักเมื่อเช้าเมื่อวานนี่ส้นใบหักค่ะ กะเพราแดงหน่อยพี่น้อง อันนี้ก็โหระพาก็ยังอยู่อยู่ค่ะ พี่น้องจ๋า นี่ อันนี้นี่อยู่ทนอยู่นานดีดีพี่น้องสาระแหน่อยู่ทนอยู่นานมากเลยค่ะ อันนี้ก็ เก่งแดงแล้ว ผักบุ้งก็ไปแล้วพี่น้องจ๋าแต่ว่าก็ได้กินอยู่ค่ะ พี่น้อง เอาเป็น พัดแล้วจ้ะ เอาไปผัดแล้วก็ได้กินอยู่ต้นมะนาวแม่อยู่ข้างบนคุณนะคะพี่น้อง เห็นไหม ต้นมะนาวลูกเริ่มโตเริ่มใหญ่ขึ้นหลายแล้วเริ่มติดลูกหลายแล้วค่ะ พี่น้องจ๋าบัดนี้แม่ก็จะไปกินข้าวก็เด้อค่ะ พี่น้องจ๋าบัดนี้ ได้ปลาหนึ่งมาค่ะ พี่น้องปลาหนึ่งกับแกงไก่ว่าสั่น ร้านเจ้าประจำนั่นแหละค่ะ จะไปกินก่อน สาวๆกับ ปั้งปั้งอยู่เป็นพี่น้องเอ้ยสาวๆก็ได้ เอ้ย แม่กินข้าวก่อนนะคะ กินข้าวแล้วเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ หิวข้าวค่ะ อืม อร่อย อืม อืม ดอกแคค่ะพี่น้อง ดอกแคนึ่ง โอ้ย จะพาลูกๆกลับหนองคายวันที่ห้าเดือนหน้าน้ำคือท่วมหนองคายเนาะสถานีรถไฟน้ำท่วม ไปได้บ่เนาะบ้านนี้เนาะ แต่ว่าบ้านนั้น บ้านแม่อยู่หนองคายบ่ท่วมดอกจ้ะเพราะว่าอยู่อยู่นอกโตเมือง ไกลจากโตเมืองหลายเติบอยู่ค่ะ แต่ว่าเราจะขี่รถไฟไปลงหนองคายอ่ะ เอ้าเราไปไปเร็ว
ป๊าป๊าขอกินขนม
ไปสิไปกินขนมไปดูดิมีไอติมไหมป้าเอาไอติมให้กินซีไหมไหม
ไอติมไอติมไอติม ป๊าป๊าอุ้มหนูหน่อย
รอเบิ่งสถานการณ์พี่น้อง
ไอติม
รอดูสถานการณ์อยู่ว่าจะเป็นยังไง
ไอติม
แต่ว่าก็เข้าไปเช็คซุมื้ออยู่ค่ะ ไปเช็คดู
ไม่ใช่สีนี้
เข้าไปเช็คดูหนองไอการรถไฟหนองคายอยู่ซุมื้ออยู่
เอาเนี้ย
ตอนนี้ยังเปิดอยู่ เปิดให้เดินอยู่ เปิดให้เดินทางอยู่ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เจ้าของหนูก็เป็นรถนี้ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ อร่อยค่ะพี่น้อง โอ้ลมแล้ว กินข้าวอิ่มเลยค่ะ พี่น้องจ้ากินข้าวอิ่มแล้วกะเข้ามาในห้องค่ะฝนตกอยู่ดีๆฝนก็ตกมืดตึ้มเข้ามา พายุเข้าหรือเปล่า โอ้ย อืมวันหยุด วันหยุดของน้องเนเน่อีกวันค่ะ วันอาทิตย์ แตกแซวๆอยู่พี่น้องเออ เพราะป่านว่าเดินรถขายอัน เอิ้น วันอาทิตย์พี่น้องวันหยุดวันอาทิตย์ของน้องเนเน่อีกเมื่อมื้ออื่นก็เยียบหูเลยล่ะค่ะ โอ้ โอ้ยซ้ำนี่ก็เด้อค่ะพี่น้องค่ะแตกแซวๆอยู่จ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ